อะไรนะ
ฮะ ครับ ปิดน้ำก่อน
ขาจะไหม้ละ
เอาปิดน้ำก่อน
เปิดการ
โอเค ไม้กวาดปัดเลย
รดน้ำนิดหน่อยก็ได้นะ
ครับ
นี่นะ
ใส่เสื้อแขนยาวกันแดด ใส่แว่นกันแดดไหนดูดิ
นะ
<laughs>
เหมือนจะไม่มีสบู่นะ
อ๋ออันนี้ก็เอาไว้ล้างจานใส่ ย่าคิดแล้วว่ามันจะเป็นอย่างนั้น น้ำยาไอ้ เด็ดตอนย่าซื้อขวดตั้ง400กว่า หายไปไหน ข้างบนบ้านอภพลมีหรือเปล่า
ไม่รู้ไม่ได้ดู
แล้วในห้องน้ำกายมีหรือเปล่า
ไม่มี
โหตั้ง400กว่านะ ขวดเบ้อเร่อ ใช้ได้เป็นไม่รู้กี่ปีหายไปไหน เพิ่งใช้ได้ไม่กี่ครั้งเนี่ย มีขาอีกแล้วเหรอ เด็ดตอก็มีขา น้ำก็มีขา น้ำสิงก็มีขา <laughs> เออกินน้ำอร่อย เปลี่ยนมากินน้ำกรองน้ำประปาไม่ได้อีกแล้วเรา ลูกไม่ให้กินกลัวท้องเสีย <laughs> กลัวแม่ท้องเสีย เอาไม่ปิดน้ำเหรอ ไม่ปิดน้ำเหรอ
น้ำมันก็จะล้นฝั่งนู้น
อ๋อไม่เป็นไรปิดนี่ก่อน มันแพงนะน้ำประปา อ๋อปิดมันไว้ก่อนเถอะ
แต่มันไม่มีน้ำแถวบนนั้นนะ
เอาแล้วแต่